สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่าผู้เดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสกลยังติดใจทะเลอยู่พี่น้องที่ไปเที่ยวทะเลมา พาลูกไปเที่ยวทะเลสาวสกลได้อันหอยนางรมเด้อพี่น้องเอามาฝาก ระหว่างทางที่เฮามานี่แหละเข้ากรุงเทพค่ะ มันมีร้านตามริมถนนเขาขายเด้อพี่น้องเป็นพวกอาหารทะเลนี่แหละสิมีหอยนางรมหอยแมงภู่แบบนี้นะ เขาสิวางขายแล้วก็หอยหวานแบบเนี้ยสาวสกลกระจอดคือเก่าขากลับก็ได้กระจอดได้หอยนางรมมาแล้วก็อยากกินแบบสดๆนะพี่น้องเพราะว่าอยู่พุ่นเขาเก็บมาได้แล้วเขาแกะขายเลยมีคนนั่งแกะอยู่ข้างๆพร้อมแบบนี้นะแล้วเขาก็ใส่กล่องสาวสกลก็อยากได้อารมณ์นั้นอยากได้ฟีลนั้นก็เลยเอาซื้อติดกลับมากรุงเทพแล้วก็เลยบัดนี้เป็นการยำบัดนี้ค่ะเออเนาะก็เลยกินแบบอีกรูปแบบนึงเนาะมาๆพี่น้องมากินน้ำเดียวอืมสาวสกลก็ยำใส่เครื่องที่เขาให้มานั่นแหละเขาให้เฮามากินกับแกล้มคือคือที่เฮากินกับหาแต่ว่าอันนี้สาวสกลก็เอามาคลุกคลุกคลุกปนกันกระถินเขาก็อ่อนๆเนาะก็บ่คิดว่าอันอยู่ชลบุรีกะพืชบกแบบนี้ก็สดคือกันกระถินงามแท้อ่อนๆเห็นแล้วจะอ่อนแท้พี่น้องเอ้ยเก็บเอาก่อนโอ้ยเนาะมามามาข้าวแลงเลยเด้มื้อนี้เนาะสาวสกลค่ะเป็นคนบ่ค่อยกินหลายบ่ค่อยกินจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บนะกินแล้วก็แล้วเป็นแล้วแบบนี้นะเนาะมาได้เลยข้าวแลงอืมอืมแซ่บน้ำจิ้มเขาอะเฮ็ดแซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะอืมหอยก็หวานหวานอืมลืมกระเทียมพี่น้องไปเอากระเทียมมาลืมกระเทียมโทนดองเนาะอันนี้มีอยู่แล้วในเฮือนเอามากับแก้มเนาะโอ้ยมันจังแซ่บมันจังครบสูตรโอ้ยว้าวโอ้ยกำลังแซ่บมามามากินต่อเด้อพี่น้องเด้อขัดจังหวะจักหน้อยโอ้ยอืม ฝนตกเนาะพี่น้อง เข้ามากรุงเทพก็ยังฝนตกอยู่เด้ แต่ว่าบ่ตกแฮงตกแบบ ลิ่นๆนะ สิมๆ บ้านเราฮ้องฝนตกลิ่น ครับ มัวแต่กิน ลืมว้าวเด้อพี่น้อง จากสกลกลับมาจากไปเที่ยวค่ะ คิดได้ว่ามันเป็นวันออกพรรษา เอ้ย ขอโทษ เข้าพรรษา สาวสกลละจุดธูปขอเลขนำเจ้าที่เด้อพี่น้อง ปกติสาวสกลกะจุดแหละ <laughs> บางงวดจุ บางงวดจุด งวดนี้สาวสกลจุดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าพรรษาค่ะ มันสิบ่คิวนะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าเนาะ พญานาคเทพองค์ใดๆเพิ่นก็สิแบบ เข้าพรรษาจำศีลภาวนาแบบนี้นะ เวลาขอเลขก็สิยาก สาวสกลก็เลยจุด ตั้งแต่กลับมาฮอดนี่ก็ประมาณบ่ายๆ ก็เลยจุดธูปไหว้เจ้าที่กลางแจ้งถวาย หัวหมูถวายเครื่อง ของสักการะเพิ่นหั้นนะ สาวสกลจุดแล้วเดี๋ยวสาวสกลสิลงรูปให้เบิ่งเด้อว่าได้เลขตัวใดเด้อ เผื่อพี่น้องมัก แต่สาวสกลค่ะ ซื้อคือเก่า จุดเองขอเองก็ต้องซื้อเอง แต่ว่าพี่น้องสิมักนำหรือว่าสนใจนำกะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณเด้อ แบบที่เว้าหั้นแหละบ่กล้าแบบบอกให้ซื้อดอกของแบบนี้เนาะ ตัวเลขลูกกลมๆ มันบ่มีไผแบบ บอกได้จริงจังดอกอาจารย์ดังๆส่ำใดพระองค์ใดเพิ่นก็บ่มีว่าไผสิให้ถูกคุงวดเนาะ อยู่ที่ดวง อันนี้สาวสกลมาเว้าให้ฟังนะ แต่ใจค่ะอยากให้พี่น้องได้ทุกคน แบบที่บอกแหละว่า สาวสกลค่ะเป็นคนเล่นอยู่แล้ว ก็เลยเอามาเว้าปันพี่น้องฟังซื่อๆว่าเจ้าของหาซื้อตัวใด หวานหวาน คักเด้ บ่แม่นสิได้ลบไปซื้อหอยนางรมบ่รอบหน้าเนาะ ผัดสิหาเรื่องพาลูกเที่ยวซะล่ะ แม่อยากกินหอยเปล่าวะ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเด้อพี่น้อง เศรษฐกิจแบบนี้กะ อยากให้พี่น้องได้นำ สาวสกลก็อยากได้ <laughs> อยากได้คือเดียวเว้านำเจ้าที่เพิ่นก็เว้าให้ซอยลูกซอยหลานได้ ลูกหลานพัดบ้านเกิดเมืองนอนมา มาอยู่กรุงเทพกรุงไทย ให้โปรดให้ผ่านลูกหลานแหน่ สาวสกลก็เว้านำเพิ่นแนวนี้ล่ะ เออ มาหากินไกลบ้านเกิดเมืองนอน เมตตาก็ให้ลูกหลานแหน่เด้อ สาวสกลก็เว้านำเพิ่น ไปเที่ยวกับบ่ฝันได้พี่น้อง ไปนอนต่างที่ต่างถิ่นกะบ่ฝันหยัง ก็เลยมาขอเอานำเจ้าที่เจ้าของ เพิ่นให้ดุอยู่ได้ เพิ่นให้สาวสกลค่ะ ถูกเรื่อยอยู่ได้ ก็อย่างที่บอกแหละ มีหาได้หาเสียเนาะพี่น้อง บ่มีไผถูกคุงวดดอก สาวสกลเป็นคนเสี่ยงดวง สาวสกลรู้ มีงวดเข้างวดบ่เข้าหั้นแหละ ไผสิบ่อยากเข้า อยากเข้าคุคน อืม แซ่บ อืม ยอมรับน้ำยำเขาแซ่บอีหลี ไม่ได้ใส่หยังเลยนะ สาวสกลเอาที่เขาให้มาแหละคลุกๆ ไม่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลย อย่างว่าเนาะ เขามืออาชีพ เขาเป็นคนเฮ็ดขายอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดบ่แซ่บเทื่อหน้าเขาผ่านไปผ่านมานักท่องเที่ยวเขาก็บ่ซื้อแหล้วเนาะ อื้อหือ สามกระปุก ที่เขาแกะเป็นกระปุกหั้นนะ แล้วก็เอามาล้าง ล้างซะก่อน ให้มันสะอาด แล้วก็เอามาก๋อย เมิด <laughs> แซ่บ หมดภายในพริบตา สาวสกลก็อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องที่รับชมสาวสกลเนี่ย อยากให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีแต่โชค มีแต่ลาภ ให้โชคให้หมาน สุขภาพแข็งแรง เด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน วันที่สิบหกนี่ ให้พี่น้องสุผู้สุคนสอบผ่านไปน้ำเดียว เด้อ บ่ต้องสอบตก ให้โชคให้หมานแล้วจังมาเม้ามอยมื้อเลขออกกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า